ครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้องเป็นประจำเหมือนเดิมเขาส่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า คุยกันไปพี่น้อง แนะนำกันไป เป็นไดน้อทั้งชุมพร ภูเก็ต หัวหิน นครสวรรค์กำแพงเพชร เชียงใหม่ลำปางลำพูน พิจิตรพิษณุโลก <coughs> หนองบัวลำภู ขอนแก่น อุดรอุบล ยโสพี่น้อง บุรีรัมย์ แปดริ้ว สมุทรปราการ มาคุยกันเรื่องแนวทางพี่น้องแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ เดี๋ยวนี้ คุยกันเรื่อง พม่าตีเชิงที่กำลัง กลับมา เป็นกระแส เชิงชนแบบใด ตะกี้สมัยตะกี้แม่นมาล่อเนาะพี่น้องมาล่อมาลำวงตะกี้มาล่อ ตีเชิงเนาะตะกี้ ป่านนี้มาล่อหายไป เป็นไก่ยืนแกนในแน่นๆบิดตีเอี้ยวตีเก็บหัวต่ำเป็นไก่สู่ข้อเข่าสองข้อบางตัวเต็งตี แนวทางสมัยตะกี้ผมพัฒนาไก่แบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ดัง สายไก่ผม มันบ่ดังตะกี้ตะกี้เพิ่นมักมาล่อมาลำวงเนาะตะกี้มันดัง ไก่ผมก็เลยตีก็ได้เงินก็ตีเพิ่นก็เอาไปตีได้เงินแพงเด้ ผมขายไปตะกี้ช่วงก่อนโควิด เออมันบ่ดัง มันหกก็มาดังเดี๋ยวนี้ ดังตอน บักเกาสุก มาตียืนแกนในหมุนงามๆแล้วเขาก็มาดังเออ ผู้ลางคนบ่เคยเห็นก็ว่า สุดยอด <coughs> แต่ว่าผมพัฒนามาแต่โดนแล้ว ไก่แบบเนี่ย ผมขายไปหลายหลายหม่อง บางตัวเขาก็ลักเอา ไก่ผม ตีชนะมา สามสี่ไฟ เขาถามซื้อ สองหมื่นจังซี้ผมอยากได้สองหมื่นห้าสามหมื่นจังซี้ก็เขาก็มาลักเอาบางตัว เก็บไก่บ่ดีจังซี้อ่า แนวทาง ก็คือ ตอนแรกเลยพี่น้อง <coughs> ผมได้ไก่หน้างอนมาตัวหนึ่งมันติดเชิง แม่มันเป็นเชิงแล้วก็พ่อมันเป็นพม่าทั้งเหนือล่ะแข้งหน้าล่ะ ปากเลี้ยวตีนเลี้ยวล่ะ ได้มาโดย ดวงว่าเถาะเออ บาดนี้มันออกมามันมาตีมันเจ็บหัวต่ำมันยืนยืนหมุนปีกเก่งบักเฒ่าใหญ่ ก็เลยมาอ๋อบาดก็เลยถาม ถาม ตอนเพิ่นเพาะเพิ่นเพาะจั่งใดนะผมถามเพิ่นเพิ่นก็ว่า แม่มัน ไต่ไก่เชิงมาตั้งแต่ สุ่มใหญ่ทั้งอยุธยา เป็นสายเท่าเทพมื้อนี่ล่ะ เท่าเทพเท่าเทพนี่ล่ะเออ ก็ได้มาผมก็เลยถามผมก็เลยมาอ๋อผมก็เลยมาเอาบักเฒ่าเนี่ย พอที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็เลยมาใส่กับ <coughs> ได้ไก่แม่มา ที่แรกเลยเด้ผมพัฒนา ไก่แม่ตัวนั้นมันเป็น ไก่ เชิง ง่อนผสมกับ พม่า อืมไก่เหลืองหางขาวทั้งพุ่นแหละพี่น้องทั้งสุโขทัยพุ่นแหละเพิ่น น้องมันออกมาผสมกันได้ลูกสาวออกมาเป็นพม่า พม่าก๋อยพม่าเชิงนี่แหละผมก็เลยมาผสมกับบักเฒ่าบักเฒ่ามันก็ติด แม่มันเป็นเชิง กับพม่ามาเด้เออผมมาผสมกันลูกออกมาผัดเก่งพี่น้องยืนแกนในหมุนดีเลย ชุดแรกเลย เออผมก็ได้จับแนวทางได้มาได้พุ่นเลยพี่น้องก็เลย <coughs> ผมถึงมาแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่แหมผู้อยากได้ไก่ เชิงส้นลักษณะนี้ พอพันธุ์ ที่แรกได้เอาคันผู้ใดมีไก่เชิงบนหรือเชิงพนัด <coughs> ก็ได้ ตีเก็บเก็บแผลเก็บเก็บเจ็บหัวตำเบิ่งตัวมันเจ็บหัวตำเป็นแน่เออ ไก่ พวกไก่เชิงพวกที่ตีลำประชิดได้มันสิมีลำประชิดติดโตมาดอก บางตัวบ่มี เฮาเอามาผสมคันเฮามีไก่เชิงบนหรือเชิงพม่า หรือเป็นเชิงทุบหลังก็สร้าง พอพันธุ์อยากได้ไก่แนวนี้วางเสียอยากเฮ็ด ก็เอามาผสมกับแม่นางอนแหละพี่น้องยืนแกนในแน่นๆหาแม่นางอนเบิ่งคู่เกิดมันแน่ที่มันตีเก็บๆหรือแม่เป็นไก่เชิงก็เอาพ่อนางอน มาผสมกันแหละชุดแรก มันก็สิได้ บ่ทันได้เป็นปานใดได้ชุดแรกบางตัวก็สิเป็นบางตัวก็สิ บ่เป็นบางตัวก็สิเข้ากันเต็ก เต็งตีทายิบขนเสียบจังซี่บางตัวเบียดตีเข้าเข้าบดนะ <coughs> ไก่เชิงหาตัวที่มันเข้าเร็วๆแน่ หาตัวมันเข้าเร็วพอพันธุ์เฮาต้องมีแข้งหน้านำแน่ คันพอพันธุ์พม่าก็ให้มีแข้งหน้าคันแม่พันธุ์พม่าก็ให้มีแข้งหน้า นั่นล่ะผสมกันครั้งแรก อ่ะเพียลูกสาวมันเพียพี่น้อง มันสิครบเครื่องลูกสาวมันเพีย ลูกสาวมันสิออกมาเป็นลูกครึ่งแล้วเด้บัดเออ เอาไปใส่กับพม่านางอนที่ บ่ ปากเร็วตีนเร็วก็ได้ เติมเบอร์แข้งเบอร์แข้งมาเนี่ยเสริมเบอร์แข้งเข้าไป แผลหูแผลหยังก็ว่าไป ตีกันเดือกรัด <coughs> พูดอะสั้นลูกสาวมันพูดอะพี่น้องเฮาสิเก็บเฮาสิได้สูตรปุ่นเฮาก็ผสมไปเรื่อยมันสิเป็นมันเองดอกพี่น้อง เป็นผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็น เพราะผมเฮ็ดมาแบบนี้ตลอด เฮาก็เติมพม่าพม่ามา เออ สั้นที่สองมันก็สิเป็นพม่าเจ็ดสิบห้าแล้วพี่น้องอืม นั่นล่ะมันก็สิเป็นพม่า <coughs> เฮาก็เติมพม่าหาพม่า ขาดหยังเฮาหามาใส่บัดเนี่ย แนวทางการพัฒนาไก่ ที่ ยืนแกนในแน่นหมุนตีเอี้ยวตี บางตัวเขามากดได้หยิบหัวเสียบเพราะว่ามันได้มาแต่น้ำเชิงขนเสียบ แผลหูพอเชิงบนมันสิตีหูตีสันงอนอยู่แล้วนะนี่เข้าสู่เลยพี่น้องเข้าสู่ข้อบังคับให้เชิงเห็นบ่ ที่ตีกำลังนั่นอยู่ซุมือเนี่ย ผู้ลางคนว่าเป็นพม่าญี่ปุ่น <coughs> พม่าญี่ปุ่นก็เฮ็ดได้แต่ว่าพม่า เชิงนี่ล่ะ หรือไก่ไทยไก่เหลืองหางขาวเชิงสมัยเก่ามันติดมา ไก่เชิงบนเชิงพนัส เอามาผสมกับแม่พม่าของเฮา หรือเอาแม่ เชิงมาผสมกับพ่อพม่าของเฮา ลูกสาวพี่ละได้ลูกสาวมาเพีย ชุดลูกสาวล่ะเฮาหา มันขาดเบอร์แข้งเอามาเติม ละมันสิเป็นเข้าประกบ วงในได้เด้พี่น้อง เข้าเร็วเข้าประกบเข้าเบียดไปตีอยู่บนลำประชิดลำเบียดเบียดเนี่ย ท่านผู้เอกใดไก่แม่กะ ไก่ผม น้องพัฒนาขึ้นมาได้เกือบกี่ร้อยแล้วพี่น้องชุดแรกเจ็ดตัว ก็สิคัดให้ <coughs> เอฟ ซี ทั้งสกลนครแน่ชุมพรแน่เจ็ดตัว ก็สิให้ทั้ง ชลบุรีแน่อ่างศิลาเนี่ย สมุทรปราการ ที่ที่ที่เขามาที่เห็นเห็นที่รู้รู้นะ ประมาณเจ็ดตัวน่าสิ แล้วมันก็ต่อเนื่องกันมามันสิไล่ๆกันพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่ไล่ๆกัน อีกสองเดือนเดือนหน้านี่ก็เริ่มได้เช็คแล้วพี่น้อง สำหรับผู้ขอไก่ <coughs> สิซื้อไก่คู่หนึ่งไก่น้อยไก่น้อยบ่ทันได้ขายเด้อพี่น้อง ผมเช็คแล้วผมค่อยสิ ให้ไป คันเอาไปแต่น้อยมันบ่รู้มันสิเก่งบ่เก่งนะบ่อยากให้เสียใจ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้ยบ่เป็นจังคำเว้านะ ต้องเช็คให้มันเห็นก่อนค่อยสิให้ไปเด้ รับประกันพี่น้อง เพราะว่า ผมสิให้แต่คัดให้สายตีเพิ่นไปเล่น อืม เพราะว่าผมบ่ใครได้ตีดอก ผม เพิ่นไปตีก็ส่งคลิปมาส่งข่าวเท่านั้นล่ะ พัฒนาเพื่อขายให้เพิ่นไป นั่น อันใดว่างผมก็สิเข้าไปเบิ่งนำจั่งซี้แหมพี่น้อง เออ คันเพิ่นโทรมาว่าไก่สิได้ตีอยู่เด้อป๋าจั่งซี้ก็สิเล่นนำนะจั่งซี้นะ ประมาณนี้ ผมพัฒนาไก่ ผมบ่ได้เอามาเลี้ยงมาปั้นแล้วผมก็สิขายเช็กเบิ่งผมก็ขายนะ แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาก็ไก่น้อยบ่ขายเด้อพี่น้องก็ก็สิคือมันเป็นหนุ่มแล้วเช็กแล้วก็สิให้ไป ผู้ใดอยากได้ไก่แม่ก็จั่งค่อยถามเข้ามา อืม แนวทางเอาไปเฮ็ดสาย เพราะว่าคันสิมาเฮ็ดแต่แรกๆคือเว้าลางคนมันก็คร้านท่าจั่งซี้นะ เสียเวลา ปีหนึ่งสองปีพู้นเดะพี่น้อง ชุดแรกบ่ได้เป็นปานใดเดะ ชุดสองพี่เด้ค่อยเป็น <coughs> ผสมไก่ที่ผมว่าเนี่ย เอาเชิงกับหน้างอนกับพม่าผสมกันเนี่ย เออ ชุดลูกสาวพี่เด้ค่อยสิเป็นจั่งค่อยเสริมจั่งค่อยได้เดะ ชุดที่สองพู้นเดะ เพราะมันสิเป็นพม่าเจ็ดสิบห้าแล้ว เป็นเชิงยี่สิบห้าน้อยๆที่เขาไปเบียดเขาไปกดไปสู้ อืม บางตัวเปิดปีกหมุน บางตัวเชิงดันมันก็สิหมุนแล้วดอก ดันหมุนวนวนวนสิเอี้ยวท่าเอี้ยวตีนะ อ่า เชิงชนไก่ผมเป็นลักษณะนั้นครบเครื่องพี่น้อง อ่า บ่พื้นเบอร์แข่งบ่ต้องบ่ต้องเว้าผมผมเสริมผมเติมอยู่แล้ว แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่สำหรับ เอฟ ซี อืม โทรมาคุยกันได้พี่น้อง เฟซผมก็ซุ่มสอแสงงามโทรมาคุยกันได้พี่น้อง อืม แนวทางนั่นล่ะเอาซ้ำนี่แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ